อืมฟ้าครึ้มมาเชียว
ไปบ่อเสมอ
นี่ไงบ่อน้ำอ่ะ
เออ สูบน้ำแบบ
ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ข้างหน้า ขาว โรงงาน ที่ไก่เจ๋งมาก
ก่อปัญหาให้เกิดในชุมชน
<laughs> เป็นที่นาที่ไร่ชาวบ้าน มาทำเราเออโรงเพาะปลูกฟาร์ม ไก่ไข่ไข่ โอ้ยรถก็ไม่ดีเลยนะพ่อเนี่ย นั่นนะ
บ่อสเมิร์ฟกำลังฮิตเลยลูก
อืม เป็นผืนนาผืนไร่
สวัสดีครับ ก็วันนี้เปิดกล้องตั้งแต่อยู่บนรถเลยครับ เพราะว่า เอ่ออยากจะเห็นทิวทัศน์ ก็นี่คือสภาพคลองไส้ไก่ สภาพคลองไส้ไก่ซึ่ง ความกว้างของคลองซองคลองไส้ไก่น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คือคลองไส้ไก่ความกว้างมาตรฐาน แต่คลองไส้ไก่ในนาผมกว้างกว่านี้ครับ กว้างกว่านี้เท่าครึ่ง ในขณะที่ราคา ผลผลิต ข้าวปลาอาหาร ไม่ได้ขยับขึ้นครับ แต่วิธีการทำนาของชาวบ้านสังเกตว่าถนนสายนี้ ไฟฟ้าเพิ่งเข้าปีนี้เป็นปีที่สอง ปรากฏว่า บ่อ submerse ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าบ่อ submerse ครับ บ่อ submerse ก็คือ บ่อไฟฟ้าครับ ตอกลงไปหน้าหก แล้วก็ทด ทด ทดแป๊บสอดไส้ แป๊บหน้าสาม นี่คือหน้าสามครับ ส่วน ท่อที่เราเห็นนี่คือ หน้าสี่ หน้าสี่ หน้าหกกับหน้าหก หลังจากที่น้ำขึ้นมาก็จะพุ่งจากตรงนี้ครับ ลงมาบ่อพักครับ หลังจากนั้นก็จะเกิดความกด ทำให้ น้ำด้านบนกดน้ำลงไปด้านล่างแล้วก็มันก็จะไปตามท่อเนี่ยมันจะมีท่อผ้า ยาวไป ไปสู่เลือกเทือกสวนไรนาของเราครับ ซึ่ง แถบนี้ก็ พัฒนาเป็นบ่อไฟฟ้าหมดทุกทุกที่แล้วครับ แล้วก็ แต่ว่า รายได้ของชาวบ้านไม่ได้เพิ่มครับเพราะว่าข้าวก็ราคาเท่าเดิมครับแต่ในขณะที่เทคโนโลยีเราพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ในขณะที่โรงไฟฟ้าชีวมวลในจังหวัดอุตรดิตถ์ฮะ เริ่มตั้งตัวฮะ ในเมื่อตั้งแล้วถ้าไม่มีลูกค้าประจำ มันเป็นไปไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นครับ เขาเขาจึงมีโครงการ เมื่อก่อนถนนเส้นนี้จะไม่มี สายไฟฟ้าเสาไฟฟ้า จะไฟฟ้าจะไม่เข้าครับ แต่ที่ไฟฟ้าเข้าก็เพราะว่าเขาต้องการหาลูกค้าอย่างถาวร เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเป็นลูกค้าของโรงไฟฟ้าชีวมวลอุตรดิตถ์ Power อุตรดิตถ์ Power Green เออมันชื่อชื่อของมันครับ ก็ในทุนหลักๆก็จะเป็นนักการเมือง ร่วมหุ้นกับพวก ซี พี แล้วก็พวกเครือโรงงานน้ำตาลเก่าฮะ โรงงานน้ำตาลเอกลักษณ์โรงงานน้ำตาล เอ่อ เอ่อวังกะพีเก่าฮะ เมื่อ เสาไฟฟ้าเข้ามา ชาวบ้านก็จะพัฒนาจากบ่อธรรมดา เป็นบ่อไฟเสมอบ่อไฟฟ้า เพื่อ สามารถที่จะดูดน้ำได้ลึกลงไปอีกครับเพราะระดับน้ำใต้ดินมันต่ำลงไปมากครับ ถ้าไม่ใช่บ่อเสมอก็ไม่ได้ฮะนี่ก็คือ ถนน เอ่อจะว่าไปแล้ว มันก็คือถนนผ่านกลางไร่กลางนาธรรมดานี่นะครับ แต่เมื่อ โรงไฟฟ้า ชีวมวล เกิดขึ้นในจังหวัดอุตรดิตถ์สิ่งหนึ่ง ซึ่ง ต้องเขาเรียกอะไรเป็นลูกค้า ต้องหาลูกค้าประจำให้ได้ก็คือการที่ ล่ามเสาไฟฟ้า พร้อมหม้อแปลง เป็นจุดๆเข้าไปตามเทือกสวนไรนา เพื่อ ให้ชาวบ้านไปกู้ธกสมา ตอกบ่อเสมอบ่อไฟฟ้าซึ่ง บ่อลักษณะนี้กระจัดกระจาย อยู่ทุกหนทุกแห่งครับ มัน มีนัยยะว่าถ้าถ้าสายไฟผ่าน ทุ่งนาทุ่งไร่ ทุกๆเส้น ที่ผ่านนาผ่านไร่ หมายความว่าไฟฟ้าก็ไปทุกที่ครับ แต่สิ่งหนึ่งครับ มีไฟแต่ไฟไม่พออ่า <laughs> มีไฟครับแต่ไฟไม่พอสมมุติว่าสายนี้ ปลายสายเนี่ย ไฟจะอ่อนมากครับ ไฟนี่บางทีไม่พอกับกำลังในในการที่จะจ่ายให้กับปั๊มซึ่งอยู่ ใต้บ่อฮะ บ่อใครบ่อมันนะครับ อย่างบ่อลักษณะเนี้ย มันก็จะมีปั๊มปั๊มไฟฟ้านะฮะอยู่อยู่อยู่ที่ระดับอยู่ที่ระดับน้ำฮะ และไอ้ปั๊มตัวตัวที่ว่านะครับ ถ้าไฟน้อยฮะ มันก็ไม่สามารถที่จะ หมุนได้ใช้งานไม่ได้ฮะมันก็เหมือนมอเตอร์นะฮะ เพราะฉะนั้นกินไฟเยอะพอสมควรครับ และในเมื่อกินไฟเยอะพอสมควรสมมุติว่ามีบ่อแบบนี้สักสามบ่อ บนถนนเส้นนี้คนที่อยู่ปลายสายนู่นครับ ไฟแทบไม่มีเลยถ้าไอ้สามบ่อนี่สูบน้ำพร้อมกันเพราะกระแสไฟจะไม่พอฮะ และถ้าไฟไม่พอปั๊ม ซึ่งไฟหล่อเลี้ยงไม่พอมันก็จะไหม้ครับ เพราะว่ามันจะต้อง ดันดันน้ำขึ้นมา มันต้องมีแรงดันฮะ ในเมื่อกระแสไฟไม่พอไฟอ่อนเกินไปปั๊มก็จะไหม้นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดกับเกษตรกร เพราะฉะนั้นครับ มันจึงต้องมี หม้อแปลงนี่ผมผมผมถ่ายขึ้นบนเสาไฟฟ้ามันต้องมีหม้อแปลงลักษณะนี้อยู่เป็นระยะระยะแต่ในเขตพื้นที่นี้ครับ มันเป็นเขตพื้นที่ที่ว่า มีเขาเรียกว่าอะไรมี ผู้มีอำนาจ ทางท้องถิ่นฮะ เป็นพวกกำนันเป็นพวกผู้ใหญ่บ้านนี่ฮะ มีที่มีทางอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้น เรื่องกำลังไฟตกจึงไม่มีฮะแต่ต่างกันครับ เสาไฟฟ้าที่ผ่านนาผมครับ ไฟไม่พอแล้วเราก็ไม่รู้ไปจะไปคุยกับใครฮะ เราพยายามที่จะไปติดต่อกับอบตอบตก็ไม่มีคำตอบใดๆให้เราไม่มีไม่มีคำตอบใดๆให้เรา นี่ก็คือสภาพปัญหาครับสภาพปัญหาที่ว่า มีบ่อสเมิร์ฟใช้เหมือนกันแต่แรงดันไฟ สำหรับ เขาเรียกว่าคนในพื้นที่คนในพื้นที่ที่สามารถ ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ที่มีไฟใช้อย่างเหลือเฟือฮะ แต่ในขณะที่ฮะชาวบ้าน อย่างผมเนี่ยมีบ่อสเมิร์ฟแรงไฟไม่พอไปร้องขอต่อ อบตอบตก็ไม่ได้ทำ อบตก็ไม่ได้เอ่อ เขาเรียกว่าตอบสนองต่อเอ่อความเดือดร้อนของชาวบ้าน นี่ก็ชาวบ้านครับ กำลังขับรถกลับบ้าน กระโดดหลบรถมาฮะเพราะเส้นทางมันแคบครับเดี๋ยวจะกระโดดกลับไปทางเก่าอึ๊บ ก็เอาลุ่มมารวยกันอย่างนี้ฮะ ส่วนใหญ่แม่บ้านก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ตามหน้าตามหลัง ส่วนพ่อบ้านก็ขี่รถรถไทยแลนด์รถไทยแลนด์ บรรทุกยาบรรทุกเคมีภัณฑ์ว่าไปฮะ ที่ผมมาพูด ปัญหาในวันนี้ก็ก็คือว่า เอ่อเมื่อมีไฟฟ้าผ่านในที่นาของเรา เราก็อยากจะใช้บ่อไฟฟ้าเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีเดียวที่สามารถจะหาน้ำ เอาน้ำมา ทำนาทำไร่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการทำนาแต่ปรากฏว่าแรงดันไฟไม่พอ แล้วอบต.ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรให้เราได้ เขาบอกว่าหน้าที่รับผิดชอบน่าจะไป ร้องเรียนที่อบต.แต่พอเราไปร้องเรียนที่อบต.ครับ อบต.ก็ไม่มีคำตอบ แล้วก็ให้เราไปคุยกับการไฟฟ้า <laughs> บอกให้การไฟฟ้ามาลงหม้อแปลงเออทั้งๆที่มีอบต.ไว้ทำสากอะไรล่ะครับเออนั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือปัญหาครับเออ แล้วก็ถ้าอบต.ไม่มีหน้าที่หรือว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชาวบ้านได้ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีเออ เพราะว่า ชาวบ้านคือเกษตรกรเกษตรกรต้องการปัจจัยในการผลิตคือน้ำ แล้วน้ำนั้นก็ต้องได้มาจาก ความเจริญที่อบต.นำเข้าไปก็คือในเมื่อไปขอ ขอขยายเขตใช้ไฟฟ้าแล้วการไฟฟ้าเข้ามาลงสายไฟฟ้าให้เมื่อมีปัญหาฮะอบต.ต้องเป็นฝ่าย ไป ดำเนินการ ไปหา ทรัพยากรไปติดต่อฮะไปเคลียร์กับทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าให้มา ลงหม้อแปลงหรือว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะ กำลังไฟมันไม่พอใช่ไหมเออ นี่ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ สักแต่จะเอ่อขยายเขตการใช้ไฟฟ้าแต่ ไม่เอ่อตามเอ่อตามผล ว่าผลมันจะเกิดเช่นไรฮะ จะเกิดผลเช่นไรไม่เคยสนใจใช่ไหม เอ่อสนใจแต่จะเอา เอ่อจะเอาผลประโยชน์ที่ได้ฮะ ถ้าเสียผลประโยชน์ก็จะไม่เอ่อคุยกันคุยกัน นี่ก็คือสภาพ การ ใช้เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าผสมกับการใช้ยาฆ่าหญ้าในเวลาเดียวกันในเวลาเดียวกัน ฉีดหญ้าให้แห้งครับพอหญ้าแห้งแล้วก็ใช้วิธีการ ถาง กับใช้เครื่องตัดหญ้าเข้าครับ ในการกำจัดวัชพืช ข้างข้างข้างนา นี่ก็คือทางโค้งครับของ คลองไส้ไก่ฮะ นี่ก็คือเจ้าของนาที่ไม่ได้มาดูแลเกี่ยวกับหญ้าที่มันรก เพราะว่าครับ ตามหลักการมีคลองไส้ไก่ก็คือการตกลงร่วมกันของกลุ่มเกษตรกร ที่ใช้คลองไส้ไก่ร่วมกัน เมื่อเกิดความรกเอ่อ เอ่อเราก็ต้องอย่างที่เราว่านะฮะมันต้องร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่พัฒนาหรือว่ากำจัด หญ้า ที่อยู่ขอบคลองแต่ เออแต่เมื่อมีคลองไส้ไก่แล้วความรับผิดชอบนั้น นาใครใครก็รับผิดชอบซึ่งสุดท้ายแล้ว ถ้าผมมีนาแล้วผมไม่สนใจ ผมปล่อยให้มันรกอย่างเงี้ยถามว่าใครผิดล่ะครับในเมื่อคนที่ใช้ประโยชน์จากคลองไส้ไก่หรือน้ำที่อยู่ในคลองเนี่ยมันก็ใช้ร่วมกันเวลาเราจะทิ้งเราก็ทิ้งคลองเดียวกันเออเวลาเราต้องการน้ำเราก็เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบใช่ไหมเออแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการน้ำเนี่ยอย่างผมผมอยู่นาวิ่งแรกเนี่ย แล้วผมสูบน้ำเครื่องสูบน้ำอยู่ตรงเนี้ยแล้วอีกคนนึงนาอยู่ทางโน้นอ่ะเขา น้ำมันไม่ไปถึงโน้นแน่นอนนะเพราะว่าน้ำมาถึงเราเราดูดก่อนเราใช้ก่อน เออแล้วถามว่าน้ำในคลองไส้ไก่พอไหมไม่พอฮะไม่พอฮะ นี่ก็คือปัญหา แล้วก็สุดท้ายชาวบ้านก็ตกลงกันเองครับ ยุติปัญหากันเองมีปัญหา ใช้ความรุนแรงใช้กำลังใช้ มีปัญหาแก้กันไปเองครับ แล้วชาวนาครับ ทำนากัน ใช้ยาปริยาฆ่าแมลงในปริมาณสูงมากเพราะอะไรฮะผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า วิ่งนู้นครับ เอ่อทำทำนาก่อนฮะมีรวงแล้วครับ เอ่อมีรวงแล้วฮะ แล้วก็อันนี้ครับทำทีหลังครับนี่ข้าวเพิ่งจะได้ เอ่อเพิ่งจะได้เดือนกว่าๆกำลังแตกกอฮะแล้วถัดมาครับนี่อีกอีกเจ้าของอีกเจ้านี่ครับล้อเกี่ยวแล้วครับ อีกไม่กี่วันฮะไม่เกิน หกวันนี่สงสัยฟ้าร้องตูมสงสัย หมดน้ำหมดไร่อะคงจะเกี่ยวหมดฮะนี่ก็คือสภาพมันทำไม่พร้อมกันฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วฮะ อันนี้จะจะฉีดยาท้ายสุดฮะแบ่งเป็นสามระดับ อันนู้นปลูกก่อนคืออันนี้ แล้วก็ถัดไปก็คืออันนู้นอันดับสองนี่คืออันดับสาม แล้วเมื่อเราฉีดยาฆ่าเพลี้ยไม่พร้อมกันหลังจากที่เราฉีด นานี้นานี้ยังยังไม่ได้ทำส่วนนานู้นทำทำแล้วทำทีหลังฮะ มันก็สามารถโยกย้ายจากทางนี้ไปอยู่ทางนู้นได้ครับพอทางนู้นฉีดฮะแมลงก็จะหนีจากทางนู้นฮะย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะพวกนี้ทำทีหลังครับเออยาต้นอ่อนฮะแล้วถามว่า นาสามระดับเนี่ย สามระยะเวลานะใครจะโดน แมลงกัดกินมากกว่ากันฮะ คำตอบครับพอๆกันฮะเพราะว่า แมลงพวกนั้นวงจรชีวิตมันยังไม่ทัน หมดไป มันก็เริ่มต้นวงจรชีวิตใหม่อีกครั้ง เพราะว่าข้าวนู้นทำข้าวนี้ทำเดี๋ยวพอข้าวนี้ยังกำลังแก่ได้รวงข้าวนี้ก็เริ่มต้นเขียวอีกครั้งนี่ไงครับ เนี่ยครับนี่ก็คือการนาทำนาเร่งรอบแล้วก็แมลงอ่ะมันจะไปไหนแล้วครับวงจรชีวิตมันไม่ได้ถูกทำลายฮะมันไม่ได้อยู่ในก้อนขี้ไถมันไม่ถูกแดดส่อง มันไม่ได้ถูกความร้อนทำลายแล้วมันจะไปไหนนะครับเออ นี่ครับปัญหาสะสมที่เราจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงซ้ำๆซากๆครับนี่ครับนี่สิ่งที่ที่จะเกิดสิ่งที่จะเกิดครับสำหรับการทำนาเร่งรอบ เคยนะฮะเคยเอ่อชาวบ้านพยายามเอาที่นาข้างหน้าเนี่ยไปทำเผือกครับปรากฏว่าทำไปได้แค่สองงวดครับ ปรากฏว่าเอานาทำเผือก ดินจืดสนิทครับเพราะว่า นาเผือกใช้ปุ๋ยปริมาณที่สูงมากครับแล้วก็ คนทำนาฮะ ไม่ได้มีภูมิต้านทานมากพอที่จะลุยป่าเผือกป่าเผือกเป็นอะไรที่คันมากฮะน้ำมันก็คันนะ แล้วยาก็ต้องใช้ยาแรงปุ๋ยก็ใส่เยอะฮะ ราคาดีไหมอยู่ที่โอกาสและอยู่ที่ประสบการณ์ทำนาเผือก กะจังหวะไม่ดีขาดทุนครับเออถ้าทำนาทำนาเผือกกะจังหวะจังหวะดีคนรับซื้อกว้างขวางมีตลาดโอ้โหมีแต่รวยกับรวยทำแค่ไร่เดียวนี่ได้เป็นแสนเออว่ากันอย่างนั้นฮะ แต่ที่ทำแล้วขาดทุนเลยนะที่ว่าแถวนี้ทำแล้วขาดทุนเพราะว่าหมัวไปหลงปาดชาวบ้านนะ บอกว่าโอ้ยทำนาเผือกลดต้นทุนเออ เออ ไปเอาแหนแดงมาเออ ไปเอาระบบฉีดแบบ อินทรีย์มาเออใส่ปุ๋ยเอ่อปุ๋ยแสงอาทิตย์มาเออ แล้วเวลาจะกินเรากินใบของเผือกหรือว่าเรากินหัวของเผือกล่ะครับเออ สุดท้ายครับ ปุ๋ยคุณไม่ใส่คุณไม่มัวแต่อินทรีย์อินทรีย์ คุณก็แดกใบเผือกไปครับเออเผือกก็ไม่มีหัวให้คุณแดกครับจบ จบครับสรุปแล้วเอ่อแถบนี้นี่มีงานฌาปนกิจของชาวชาวชาวนาที่ทำเอานาข้าวไปทำนาเผือกฌาปนกิจไปทีละเจ้าละเจ้าละเจ้าตายสนิทครับตายสนิท แล้วก็ ครั้งแรกฮะเมื่อไปเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเมื่อไปเอ่อ เอ่อไปฟังการเอ่ออบรมของ เอ่ออบรมของพวกปราชญ์ชาวบ้านฮะปราชญ์ชุมชนอะไรก็แล้วแต่ฮะเขาก็ สนับสนุนให้ทำนาเผือกอย่าทำแต่ข้าวทำอย่างอื่นบ้างเออ แต่หารู้ไหมฮะนรก เอ่อทำนานาข้าวนี่ก็คือนรกชั้นที่หนึ่งครับเออ ถ้ามันมีชั้นๆนะฮะ พอทำนาเผือกก็คือนรกชั้นที่สองครับเออ แต่ใครยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงฮะเออบางคนก็เอานาไปทำผักบุ้งพอเป็นนรกชั้นที่สามที่สี่ไป <laughs> หารู้ไหมครับเออ มันจำกัดจำเขี่ยเพราะว่าภูมิรู้ฮะภูมิต้นทุนทางความรู้เราแตกต่างกันคนทำนาเผือกก็จะถนัดทำเผือกฮะ คนทำนาก็ถนัดทำนาแล้วก็คนที่จะทำถ้าไม่มีความรู้ไปอาศัยแต่กูรูกูรู้นะฮะ กูรู้ที่ว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านมันมันรู้คนเดียวไงกูรู้มันก็บอกอยู่แล้วกูรู้ฮะไม่ใช่เรารู้ฮะเออเพราะฉะนั้นฮะไอ้กูรู้นี่แหละที่สุดท้ายมันล้วงตับฮะ ล้วงตับแดกตับชาวชาวนาชาวไร่ชาวสวนฮะวันนี้ก็อยากจะพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่า <laughs> มันมันมันจริงๆเออมันจริงๆปัญหาที่ผม ประสบตัวนี้คือ บ่อสเมิร์ฟแรงดันไฟต่ำมากฮะ ไปร้องเรียน ทางอบตอบตก็แบะแบะฮะ ไม่มีคำตอบ นี่แล้วเราแล้วเราจะไปปรึกษาใครล่ะครับ ถ้าอย่างนี้ฮะ ผมจะดูซูมให้ดูนะครับ ในคลองไส้ไก่ไม่มีปลาฮะไม่มีปู ไม่มีหอย ไข่หอยเชอรี่ก็ไม่มีครับ เออ แล้วมันไปไหนหมดล่ะครับเนี่ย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 คลองไส้ไก่เนี่ยฮะ เออ คลองนี้นับว่าเป็นคลองสะอาดนะครับเออเป็นคลองสะอาด ถ้าจะมีไข่หอยเชอรี่ก็เออก็เห็นแต่ไข่ตัวพ่อตัวแม่ไม่เห็นนะเพราะว่า ในพื้นที่นี้นกปากห่างเข้ามาเยอะมากครับเยอะมาก ก็ เอ่อเดือนนี้ฮะวันที่สิบหกสิงเอ่อเดือนวันที่สิบหกกันยาฮะจะมีการประชุม ประจำปี ทุกๆห้าปีจะมีการประชุมครั้งหนึ่งของคณะพรรคคอมมิวนิสต์จีนครับ ซึ่ง ก็ ก็จะพูดถึงปัญหาทั่วๆไปการพัฒนา สภาพเศรษฐกิจความเจริญ ของแผนแม่บทในการใช้พัฒนามาเมื่อผ่านมา ทุกๆห้าปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนปรากฏว่าครับ มี คนที่มองการไกลฮะ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มอำนาจให้กับสีจิ้นผิงนะครับเพราะว่าตามหลักเขาจะให้อยู่ได้แค่สองสมัยฮะ แต่สีจิ้นผิงต่ออำนาจให้ตัวเองเมื่อปีที่แล้วครับ ผ่านกฎหมายตัวใหม่ให้สามารถอยู่ได้จนตายตายครับอยู่อยู่ในตำแหน่งจนตายฮะซึ่ง ผู้เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่ภายในประเทศเขานะก็ออกมาให้ความเห็นว่าการ ที่ให้เขาเรียกเป็นประธานาธิบดีจนตาย ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ถ้าเจอคนบ้าสงครามหรือว่าถ้าเจอคนบ้าอำนาจ เหลิงอำนาจขึ้นมามันก็จะชักนำให้ประเทศกูไม่กลับเพราะว่าจะเกิดลัทธิบูชาคน <laughs> ผมก็เพิ่งได้ยินเนี่ย <laughs> มัน ลัทธิบูชาคนเอาว่ากันเข้าไปฮะมึงก็คิดกันเข้าไปฮะเออเป็นเจ๊กมึงก็ว่ากันไปฮะ แต่เออเรากำลังจะบอกว่าฮะ ขนาดบ้านมันเมืองมันยังไม่เห็นด้วยฮะเออ แล้วก็คนที่มาพูดลักษณะไม่เห็นด้วยกับสีจิ้นผิงส่วนใหญ่มีจุดจบ ที่ไม่สวยบอกที่ไม่สวยนั่นก็หมายความว่าคำว่าเผด็จการฮะ เผด็จการจริงๆฮะเออตามชื่อตามชื่อเพราะฉะนั้น เอ่อ แล้วเอ่อยังจะเสนอเอ่ออะไร เอ่อเขาเรียกว่าการปกครองลักษณะนี้ให้มันเผยแพร่ไปทั่วโลก เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งฮะการที่ มีการซ้อมรบของรัสเซียฮะซึ่งจะ รัสเซียจีนใช่ไหม แล้วก็ประเทศพันธมิตรก็มีนัยยะว่าทางประเทศรัสเซียไม่มีทหารแล้วครับ ผลิตทหารไม่ทันครับเพราะฉะนั้นทหารที่ไปร่วมรบส่วนหนึ่งฮะ เวลาจะกลับบ้านก็คงกลับไม่หมดนะฮะ ก็คือการเตรียมพร้อมสำหรับ เขาเรียกอะไร ย่อยๆนะฮะ <laughs> มหาสงครามย่อยๆแต่ไม่รู้มันจะรบกับใคร <laughs> พอดูๆแล้วมันไม่มีโอกาสจะชนะเลยฮะเพราะฉะนั้น ก็ เราก็ดูดูกันต่อไปดูดูกันต่อไป มหากาพย์นี้ จะว่าสั้นก็สั้นจะว่ายาวก็ยาว อยู่ที่อยู่ที่ อยู่ที่ตัวช่วยฮะ ว่ามันจะพลิกผันมากน้อย มันจะแปรเปลี่ยนไปอย่างไรเราดูดูกันไปฮะแต่ในบ้านเราเมืองเรา ทุกๆคนแม้แต่คนที่มีความคิดแตกต่างกันตอนนี้ เราหลอมรวมตัวกันติดแต่เรายังไม่มีใครพูดแค่นั้นเองฮะแต่ในใจแต่ละคนรู้แล้วว่าฮะจริงๆแล้วระบบที่ทำให้พวกเราทะเลาะเบาะแว้งกันในแผ่นดินเรา คืออะไรต้นตอมาจากไหน แล้วก็ ทุกวันนี้ถ้า ถ้ามันไม่ใช่ต้นตอมันไม่ใช่ตัวต้นเหตุตามหลักแล้วมันจะต้อง เข้ามาในประเทศแล้วฮะต้องมาแหกปากแวกแวกแวกแต่ทุกวันนี้มีแต่อะไร อะไร <laughs> หัวลอยไปลอยมาใช่ไหมเอออยู่ในแต่ในห้องสมุดใช่ไหมเออนั่นแหละครับ <laughs> มันออกมาไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็น เอ ไอ ฮะ เอ ไอ ประจำห้องสมุดฮะมันออกมาได้แค่หัวมันฮะและไอ้คำพูดสวยหรูที่ออกมาแต่ละวันแต่ละวันผมก็คิดว่าห้องส่งมันก็อยู่แถวๆนี้แหละครับแถวแถวเพชรบูรณ์นี่ <laughs> หรือไม่ก็แถวแถวหมู่บ้านอนุโนไทยนี่แหละครับ <laughs> ไม่ไกลอะ <laughs> เวลาผมพูดเรื่องนี้ทีนะฮะยอดวิวผมโอ้โหทะลุทลายถล่มทลายอะเออ คล้ายๆว่าโซเชียลทุกอย่างฮะแฝงวางตัววางคนไว้เรียบร้อยฮะวางหมากไว้เรียบร้อยใครอย่าได้พูดถึงมันใครอย่าได้เอ่อเอาปัญหามันมาพูดเออมันเข้ามาทันทีนั่นหมายความว่าครับเออ เออมันเอ่อไม่อยากให้ใครไป เปิดเจอจุดตายของมันครับเออแต่มันไม่ทันแล้วนะครับพูดกันตรงๆไม่ทันแล้วครับเพราะว่า เอ่อ ไม่ใช่ว่าเอ่อไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนรู้เขารู้กันเกือบหมดแล้วแล้วคนไทยเอ่ออย่างทุกๆภาคส่วนผมก็ดูๆแล้วฮะ ซาวๆเสียงแล้วไม่ใช่ว่า จะมีแต่ชาวบ้านกะโหลกกะลาอย่างผมเมื่อไหร่ฮะเออ คนที่เป็นระดับข้าราชการอดีตข้าราชการบำนาญหรือข้าราชการปัจจุบันหรือว่าข้าราชการ นักการเมืองบางคนก็เริ่มจะ เข้าใจนะฮะเข้าใจนักการเมืองที่จะเข้ามาเล่น เล่นการเมืองอย่างยุติธรรมหรือว่าตามครรลองก็มี แต่ที่เข้ามาไม่ได้เอื้อมมือไม่ถึงนี่ก็เพราะว่าไปเจอการเตะสกัด หรือว่าการสกัด ไม่ให้เราเติบโตดองปัญญา เพราะเพราะฉะนั้นครับเรามีหน้าที่ เป็นหน่วยสนับสนุนเราเป็นประชาชนที่ดีฮะ ตอนนี้ได้แต่ดูแล้วก็เตรียมเสบียงให้พร้อมครับ เตรียมเสบียงทางปัญญา พยายามรู้ให้รอบ แล้วก็พยายามรอบรู้ครับแล้วก็เก็บ อยู่ในคลังปัญญาไว้เยอะๆเพราะว่า อย่างน้อยๆ เราไม่พูดมันก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีอะไรดีฮะแต่ไอ้ที่พูดมันก็ส่วนน้อยอย่างที่ผมเนี่ยฮะ กะโหลกกะลาอะไรผมก็พูดไป แต่คุณจะรู้ได้ยังไงผมเป็นใครเออคุณจะรู้ได้ยังไงว่าผมเอาความรู้มาจากไหนเออ หรือหรือถ้าคนคนอย่างผมคุณคุณคิดว่ามันมีอยู่ผมคนเดียวเหรอถ้าผมกล้าพูดขนาดนี้ เออเพราะฉะนั้นครับ มึง เออ มึงก็คงจะกินข้าวเอ่อข้าวข้าวข้าวแดงมื้อสุดท้าย แล้วก็คงจะ คงจะได้รู้กันนะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง มิกสัญญี <laughs> ใครจะเป็นผู้ร่วผู้ร่วง ผู้รอดหรือผู้ร่วมเอ่อเดี๋ยวได้เห็นกันนะครับผม ก็ วันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ